สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนักเทรดทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องเทรดสั้นแต่กระเป๋าตังยาวอีกแล้วนะครับผมนะฮะตัวผมนะครับน้องเล่นะฮะหรือโค้ชเล่ฮะคนดีคนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาต่อ challenge นะครับ EP ที่ 5 แล้วนะครับ เป็น EP สุดท้ายแล้วนะฮะจากทุนตอนแรกครับเราแค่ 1,000 เอ้ย100 เหรียญโทษทีครับเรามีทุนแค่100เหรียญฮะตอนนี้ EP 5 ครับเราบวกมาอยู่ที่ 1,270 เหรียญแล้วนะครับนะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเทรดแล้วกันเนาะโอเคผมขอใส่สูงไปเลยดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้ครับอาจจะเสียงอาจจะแปลกๆไปนะครับพอดีผมเป็นหวัดนะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะฮะก็ อยากให้พี่ๆทุกท่านครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะฮะช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะครับก็อย่าลืมกางฝนนะกางร่มนะฮะไม่ใช่กางฝนนะฮะก็พยายามดูแลตัวเองด้วยนะครับเป็นห่วงสุขภาพทุกคนนะครับนะก็โอเคครับก็เหมือนตอนนี้ครับเหมือนเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับตอนนี้เหมือนอยู่ในกรอบ sideway ครับซึ่งผมตีแนวรับแนวต้านนะครับก็ยังอยู่ในกรอบ sideway นะยังสามารถเทรดได้อยู่นะครับนะก็ เหมือนออเดอร์นี้ก็เรากำลัง win นะครับ โอเคสวยไปนะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมนะฮะ ก็ผมขอวิเคราะห์กราฟก่อนนะครับเหมือนตอนนี้ครับ ผมว่ามันน่าจะลงมานะครับผมขอ ดักต่ำไปเลยดีกว่านะครับ นะ ผมว่ามันน่าจะลงมานะเพราะมันขึ้นไปแล้วมันก็น่าจะลงมาอยู่ดีครับเนาะ คือยังไงกราฟมันขึ้นอยู่แล้วครับแต่แท่งเนี่ยผมว่ามันน่าจะลงมา ผมก็เลยใส่ต่ำไปนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผมนะฮะ ก็สมมตินะฮะถ้าพี่ๆมือใหม่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับก็ฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ ก็ ฝากด้วยนะครับนะ นิดนึงอะคนละ1 2 3เอ้ยคนละ1 sub แล้วกันนะเฮ้ยเหมือนกราฟกำลังพุ่งขึ้นเฉยเลย โอ้โหขึ้นทะยานด้วย ออเดอร์นี้เราน่าจะโดน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะเราก็ใช้เทคนิค Martingale นะครับที่ผมสอนพี่ๆหลายๆท่านนะฮะคนที่เข้ามาเรียนแล้วคือจะรู้อยู่แล้วว่าเทคนิค Martingale ต้องทำยังไงฮะก็คือวิธีการเดินเงินนั่นเองครับหรือเราบริหารเงินทุนนั่นเองหรือศัพท์ Forex เขาเรียกว่า MM อะครับเนาะ นะ โอเคผมขอ ดักต่ำเลยดีกว่านะจริงหรือไม่ที่การลงทุนมีความเสี่ยงจริงหรือไม่ที่การลงทุนต้องใช้เวลาศึกษานาน จะเป็นยังไงถ้าคุณสามารถลดความเสี่ยงและไม่ต้องใช้เวลาศึกษาหรือลงคอร์สเรียนให้เสียเงินเพราะที่นี่เรามีคอร์สพื้นฐานไปจนถึงเจาะลึกโดยสอนแบบฟรีๆโดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินค่าคอร์สแม้แต่บาทเดียวแถมเรายังมีโค้ชที่คอยให้คำแนะนำคอยส่งซิกคอยวิเคราะห์ข่าวให้โดยที่คุณไม่ต้องวิเคราะห์ข่าวเอง แถมยังมีเทรดสดทุกๆวันที่คุณสามารถเทรดสดตามโค้ชได้แบบเรียลไทม์ได้เลย ที่พูดมาทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับมาร่วมทำกำไรกับเราไปพร้อมกันนะครับ เพราะผมมองว่ามันน่าจะลงมาครับมันขึ้นไปนิดหนึ่งเมื่อกี้มันขึ้นแล้วฮะ แล้วมันก็จะขึ้นไปอีกนิดหนึ่งแล้วก็จะลงมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า20วิ21 20 19 18 17เอ้า ขึ้นสูงเฉยเลยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย โอ้โห หลอกให้ตายใจนะฮะเมื่อกี้ดูดิ ทุกคนดูนะครับโอ้โหมันแบบขึ้นไปถอดไส้มาอย่างเยอะนะฮะแล้วก็ลงมานะครับ เนี่ยคือช่วงเนี้ยเป็นช่วงวันศุกร์ด้วยครับแล้ว ข่าวมาครับมันก็เลยแบบผันผวนนิดหนึ่งนะในคู่ของ EU นะครับนะ ก็โอเคผมใส่ต่ำไปแล้วนะครับ double ไปเลยเพราะผมมั่นใจว่ามันน่าจะลงมาเหมือนเดิมนะครับ มันน่าจะลงมาเหมือนเดิมแน่นอนนะ ลงมาเยอะๆนะฮะก็ ผมอาจจะบอกว่าของเราอะครับก็ คือแนะนำครับถ้าใครไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนครับแนะนำ add ไลน์ข้างล่างมาได้เลยนะครับเพราะของเรามีคอร์ส2ฟรีนะฮะตั้งแต่พื้นฐานไปยันเจาะลึกมีโค้ชที่คอยให้สัญญาณนะครับหรือคอยนำเทรดนะครับแล้วก็มีเทรดสด เกือบทุกๆวันเลยครับก็สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มฟรีนะ โอเคเราน่าจะ win นั่นแหละ เห็นปะคือแบบกราฟมันแบบขึ้นสูงลงสูงมากเลยครับเราต้องค่อยๆนะฮะ เนี่ยคือจังหวะ sideway ครับเราต้องค่อยๆนะฮะ โอเคผมขอใส่ต่ำเลยดีกว่านะ ใส่ต่ำไปเลยครับ เย็นให้พอรอให้เป็นนะครับ คือเราอ่ะค่อยๆเทรดนะครับถ้าสมมติถ้าเรารีบเทรดนะครับ รีบแบบใจร้อน วูบวาม คือมันก็ไม่ต่างจากพนันเท่าไหร่ครับเนาะ เราต้องศึกษาความรู้นะครับและเรียนให้เข้าใจแล้วค่อยลงมือปฏิบัตินะฮะ เก18 19ผมว่าน่าจะ win นะออเดอร์นี้นะพอกราฟลงมาข้างล่างค่อนข้างเยอะนะครับ ออเดอร์นี้น่าจะ win นะ อย่าเพิ่งขึ้นมาสิ ดูดิแบบวันนี้มันแบบน่ากลัวนะครับ คือกราฟวิ่งแบบค่อนข้างรุนแรงเลยฮะโอเคสวยงามครับสวยงามนะ เรา win แล้วนะครับ ผมขอดูกราฟก่อนนะครับ ขอดูกราฟก่อนเนาะ โอเค ผมขอใส่สูงไป เนี่ย ถ้าออเดอร์นี้คือเป็นออเดอร์สุดท้ายนะ เพราะผมมองว่ากราฟมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะฮะ ถ้าสมมุติถ้าผมได้ผมก็เลิกถ้าสมมุติถ้าผมเทเสียผมก็เลิกนะครับเพราะอย่างน้อยผมก็ได้กำไรแล้วไง แต่อาจจะได้กำไรน้อยกว่า EP ต่อมานะแต่ผมมองว่ามันน่าจะขึ้นไปนะฮะ เพราะกราฟดูดิครับ กราฟมันลงมาแล้วครับมันก็มีโอกาสที่ขึ้นไปแล้วมันก็ขึ้นไปจริงๆด้วย นะ เหมือนเมื่อกี้มันย่อแล้วมันก็บีบขึ้นไปนะครับ5 4 3 2 1โอเคครับพี่ๆทุกท่านนะฮะ โอเคครับเรียบร้อยครับตอนนี้ครับเรา บวกมาอยู่ที่ 1,708 เหรียญนะครับเห็นไหมฮะออเดอร์หลังเรา4ออเดอร์ win รัวๆนะครับนะแสดงว่าเรา เทรดมา7ออเดอร์ เราได้4นะฮะแล้วก็เสีย2นะประมาณนี้นะครับผมก็ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรมากครับฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะก็สวัสดีครับ